นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันศุกร์แรม 2 ค่ำเดือน 5 ปีขาน วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆสีอับโชคของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงินทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์ หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้โกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพูหินสีชมพูเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเลขมงคลวันนี้เลข3เลข5และเลข7 Mindset วันนี้ปราชญ์จีนสอนไว้ว่ามีเพื่อน100 คนถือว่าน้อยเกินไปมีศัตรู1คนถือว่ามากเกินไปขอเป็นกำลังใจ ในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ